สวัสดีค่ะหนูชื่อน้อง
กลัวไหม
ไม่กลัว
ทับทิมค่ะ
ไม่กลัว
และห
กลัว
ไม่
กลัว
นูจะมาเล่นละครให้ดูนะคะ
เวลาจะนอนนะ
เป็นละคร
เฮ้ยมันต้องเข้าทางนู่นเลยหน้าต่างอะ
ที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ
หน้าต่างของใคร
และหนูจะมาเล่นเลยนะคะเล่นแล้วนะคะ
บ้านมันเนี่ยหนู หน้าต่างอะนอนอยู่ตรงหน้าต่างเลยละ ใช่ไหม
และได้ข้างหนึ่งนานมาแล้ว
มันเข้าหน้าบ้านนั่น
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าบลูเบอรี่
No พังเลยนะ
นางเดินไป
No พังเล่ย
ที ตะวันตก
ล้มเลยล้มเลย
แล้วนางก็เห็นเด็กคนนี้
กลัวป่ะล่ะโควิดอะ
กลัว
ชื่อว่าองุ่น
ไม่อยากถูกทิ้ง
น
ฮะ
ไม่อยากไม่อยากสู้
างเป็น ชื่อนางชื่อผลเป็นผลไม้
ไปนะ อะไร
และชื่อขอ
ป่วนทุกคืนไอ้ตัวแสบเนี่ย
งผมสีฟ้าก็ชื่อ
ใครอะ
ใครล่ะ
ว่าบลูเบอรี่
เดี๋ยวก็ปวดฉี่
เป็นผล ไม้อ้าว
แผ่นดินใช่ไหม
แล้วก็กินนม
เป็นผลไม้
ใช่ไหม
และ
ใช่
ชื่อของเจ้าเด็กผมม่วงนี่ก็เป็น
แล้วก็จะไปปวดฉี่แล้วก็จะกินนมกินน้ำไหม
ชื่อของผลไม้ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า เจ้าหนูมาทำอะไรแถวนี้น่ะแถวนี้อันตรายไม่ใช่หรอ
นอนไม่หลับอะไรไม่รู้มานี่ก่อนกระโปรงมาทำไมบิดอย่างนั้นน่ะ
และเด็กคนนี้ก็บอกว่า
ใช่ไหม
มาใส่กระโปรงมาดีๆ
หนูไม่ไปนะ หนูตามหาคุณแม่ของหนู
แต่หนูใส่เอตา
ชื่อว่าปีค่าไม่ใช่
หนูขี่ราด
เอา
เอ้ย
คุณ
ตาหนู
แต่ฉันชื่อผลไม้เหมือน
ไปเข้าห้องน้ำหนู
แล้วทำไมฉี่ราดอ่ะ
เธอนะ เธอชื่อว่าอะไร
เอ้ยไม่ใช่เพราะว่า
ฉันชื่อว่าองุ่นคุณมา
หนูเปลี่ยนกางเกงใหม่เพราะว่าหนู
คุณนายบลูเบอรี่ค่ะ
แม่หนูก็เลยไปกางเกงใหม่
อ้าวรู้จักฉันด้วยเหรอ
แล้วทำไมไม่เอาเกงมาใส่ตะกร้าเอาไปกองแล้วย่องไว้น่ะ
อ้าวก็คุณเป็นคุณนา ก็คุณเป็นน้าของหนูนี่คะ เออเดี๋ยวพากลับบ้านก่อนนะ
นี่แมวจ้างนะแผ่นดิน
นางหน้าตาอย่างนี้ เด็กคนนี้
แมวจ้างแผ่นดินไปไหนเนี่ย
หน้าตามากเลย
มาแล้ว แมวจ้างแผ่นดินมาแล้วอะไรอะไร
ทำไมเดี๋ยวจะมาล้างรถ
น่ารักจังโอ้ย
อะไรอะไร
โอ้โอ้ยไม่
ใช่ได้แล้วแผ่นดินตรงนี้
เคยดูมาตั้งนานเลยนะ แถวนี้มีโจรเยอะด้วยล่ะ
มาแผ่นดินเรียกอย่างนี้
แล้วก็มีคนลักพาตัวเด็กเยอะแยะมากมายเลย
จะไปไหนแล้ว
ว้าวน่ากลัวจังเลยค่ะ
มาสาเนี่ย ไปแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านของน้าก่อนนะจ๊ะ
ฉันมาสา
น้ามีแฟนแล้วยังวะ ยังเลยจ้ะ แต่คุณน้าสวยนี
จะพาตุ๊ก่ตาไปด้วยล่ะ
และก็เดินไปเดินมา
ดูการแสดงด้วย
จนกระทั่ง
ดูแม่
ไปพบแม่ของเขา
ด้วย นั่นกับฉันสิ
นั่งเศร้าอยู่ตรงนี้
นั่งตรงนี้แหละมีแสงสว่างใช่เพื่อน
ลูกของฉันไปไหนเนี่ย
ใช่เพื่อนใช่ไหม
ฉันอยู่ตะวันตกแต่ลูกไปตะวันออกและฉันก็ไปตะวันออกคือ
ใช่แล้ว ใช่ไหม ใช่แล้ว
แป๊บนึงนะคะชุดชาย
เจ้าต้นไม้หมาลาล่ะ
น้องโจอย่ามากวนการแสดงอย่ามากวนน้องจง ฉันรักลูกของฉันมากเลย สงสัยจะถูกลูก ลักพาตัวไปแล้วสิที่แต่แข้งตักขาไม่น่าเลยน้องไปไปไปพี่ก็เล่นฉันไม่สวย
อันนี้เราจะเล่นการแสดงจิ๋ว
เลย
มา มาสวยจังเลย
มันขนาดนั้น
นี่กันนี่กันฉันมีตุ๊กตาด้วยล่ะ
เหนียวเปล่ามันจะมีหวานได้ยังไง
เลือกไหม
และ
นี่มันมานอนกันเถอะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เจอ
ฉันนอนแล้ว
ผู้หญิงคนเมื่อกี้
เอาขาลง
ที่เขาไปรับเด็ก
มาขาลง
ลูกของคนนี้
แล้วนอนลง เอกเอกเอก
นี่ พี่สาวหนูเจออะไรด้วยค่ะ
เช้าแล้วนี่นะ เพื่อนเช้าแล้วเราไปกิน
หนูเจอลูกของพี่ด้วยค่ะ
เราไป ดูอาหารของเราดูย่าดูเราไปดูอาหารป้าป่อง
องุ่นเอ้าคิดถึงลูกจังเลย
กินดีกว่า
ขอบคุณนะน้องชายน้องสาวไม่เป็นไรค่ะ
อร่อย อร่อย ไม่กินหรอมันคือขนม
พี่สาวหนูต้องไปแล้วค่ะหนูมีงานวิ่งด่วนโอ้ลูกไปไหนบ้าง
น้ำน้ำน้ำอร่อยจังเลย หมดแล้ว
หนูอยากกินลูกกวาดอะ
จริงเนี่ย
ไม่มีลูกกวาดให้กินเลยเดี๋ยวแม่ซื้อให้แล้วนะ
เราอยากตรงนี้ ที่อยาก
แล้วมันอยู่ไหนล่ะอ้าว
เอา หมดแล้วไปเอาตุ๊กตาดีกว่า
มันอยู่กับแม่ไม่ใช่เหรอคะอันใหญ่เลย
นี่เราไปเที่ยวกันไหม
ลูกกวาดมันอยู่ไหนคะเดี๋ยวแม่เอาให้เลยจะที่บ้าน
มา อะไรนะ
แล้วก็เดินเดินกลับบ้าน
ของฉัน ของฉันอะไร ได้ฉันมีป้าปองของแกด้วย หมดแล้วยังไม่หมดมันคือตุ๊กตา
แล้วก็กลับบ้านมาถึงบ้าน
ตุ๊กตา ตุ๊กตาป้าปองู
ล กแม่ตามหาซะทั่วเลย
ฉันไม่ใช่หมดแล้วอะ
แม่กลัวถ้าแม่นึกว่าลูกตายไปแล้วซะอีกหนูไม่ใครเขาจะตายล่ะคะแม่
นี่ไปกันเถอะเพื่อน มาเร็ว
โอ้ แม่ขอโทษทีค่ะ
เราไปดูย่า
แม่ และ
ไป
ทำไมคุณแม่รู้สึกเศร้า
กันนี่นะเนี่ยไปไหนหายไปเพื่อน
เศร้าๆนิดนึงอะคะ พอดีว่าแม่ตามหาลูกตามไปหน่อยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ใช่ นี้
ก็เลยเศร้านิดนึงนะจ๊ะ
เฮ้ยมันแคมปิ้งนี่นะ
โอ้ดีจังเลยคุณแม่จะได้ออกกำลังเยอะจะไปหน่อยนะ
แล้วอาหาร นี่ไงอาหารยังไม่หมด เตรียมอาหารเลยล่ะ
เริ่มผอมขึ้นละ
จริงเหรออย่างนี้โอเคไหมจริงเหรอโอเคไหม
ขึ้นมากเลยค่ะ โอ้ไม่
อ้าวพูดอย่างนี้จริงเหรอโอเคไหม
แม่อย่าเป็นคนอ้วนหน่อยอีกนะ
จ้า
หนูรักแม่
นั่งกันเถอะก็ละ
แม่ รักหนู
น้ำไม่กดนี้
หมอดาวรักมันแม่ชอบร้องเพลงให้หนูฟังตลอดเลยอ่ะหนูเบื่อแล้วอ่ะ
มา นี่นอนกันเถอะไม่รู้ล่ะ
คุณแม่อยากให้ลูกนอนไวๆนี่
มาเอาขาลง
เอ๊ะ เดี๋ยวแม่เราไปเลย
เอ เอเอเอ
ลูกกว่าเหรอ
สาว
ไม่ใช่สิแป๊บหนึ่งแม่หาก่อน
เอเช้าแล้วนี่นะเรากินข้าวกันแล้วยังกินแล้วค่ะ
ยังไม่ได้เลยจ้ะ ได้นอนอีกหน่อยนะ ค่ะคุณแม่
กินแล้วเหรอ
อะ
ใช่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 
จ๋า
นี่ ยำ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 นั่งลง
อาจารย์
ยำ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 
โต แล้ว ขันเทพ
ยำยำยำหมดแล้ว
ลูกอมแสนอร่อย
กิ้งก่าแล้ว
ที่คุณลูกชอบไง
น่ารัก
ว้าวน่าทานจังเลยค่ะคุณแม่
ว้าวมาดูวิวสวยจังเลยใช่ไหมแก ใช่แล้วไอเปบอกว่าใช่แล้ว ใช่แล้วหนิงใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
กินหมดแล้วค่ะกินหมดแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับสิ
อุ้ยกินไวจังเลยก็ไม่อร่อย
ไอ้มัน
ผู้ชายอ่ะ
นี่คะแม่
ไม่รัก
ถ้างั้นไปนอนได้แล้วจ้ะ
ว้าวลมพัดแรงจังเลย
แล้วนอน ดาดาดา
ว้าวทำไมลมพัดแรงจังเลยเพื่อนรักใช่ไหมใช่ไหม
ลาลาลา ลาลาลา
ตัวเองดูเล่น
เพื่อนรักน่าจะตาม
ลา
ไม่ใช่
เอง
ลาลาลา
ใช่แล้ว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 โอเคไหม
ลาลา แล้วก็นอนจ้ะ
ใช่แล้ว
วันรุ่งขึ้น
ก่อนนะโอเคไหมโอเคไหม โอเคโอเค โอ้ ที่นี้หนาวจังเลยใช่ไหม น้ำ
ดูแผ่นดิน
หนาวจังเลยใช่ใช่ใช่ฉันก็หนาว
เฮ้ยวันนี้เป็นวัน
ใช่ใช่ใช่ฉันก็หนาว
ที่หิมะตกที่ดีที่สุดเลยเฮ้ย
เรา เราอาบแดดต้นไม้แล้ว
อยากชวนพี่สาวมาเล่นจังเลยไปหาพี่สาวดีกว่า
อย่างนี้โอเคไหม ไม่ใช่ร้อนอย่างนี้โอเคไหม
<laughs> โอ้ยหนาวจังเลย
มันตอนนี้
กับ
น้องพัดแรงจังเลย
ติ้งนอง
ไปที่อื่น
ติ้งนองคุณแม่เดี๋ยวหนูไปเปิดประตูให้นะคะ
หนูจำได้
จ้าลูก จ้าลู
คุณแม่คะ
ก
นะคะ
หนูอยากเล่นอันนี้
เดี๋ยวทีละคนไปเล่นก่อน
แต่พี่เต็ม
โอ้ย
ให้พี่ทีมเล่นก่อนพี่ทีมยังเล่นได้ไม่นานเลย
พี่ยังเล่นละครพี่เล่นละครอยู่เลย
พี่เล่นละครหนูไปเล่นละครตรงนู้นไปเดี๋ยวให้พ่อถ่ายรูปให้
แม่หนูไม่มีอยากถ่ายวิดีโอแม่
น้าค่ะ นะ
คุณแม่หนูไม่มีถ่ายวิดีโอ
โอ้ ว้าว
โอ้
โอ้หยิบผิด ว้าวน้าคะจะมาทำอะไรอ่ะ
เรา มาไกลกันเถอะ
พอดีวันนี้อ่ะหิมะตกอ๋อหิมะตกคุณแม่ไปไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย มีอะไรเนี่ยขอแบ่งเลย
อ้าวทำไมเหรอจ๊ะ
ใช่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 
พี่สาวของแม่
ไม่
ของน้าเป็นอะไรอ่ะอ๋อพี่สาวเหรอคะพี่สาวของ
ใช่ใช่ จะได้แล้วอย่างนี้จะได้
น้า
จังเลย
พี่สาวของน้าน่ะ
หนาวอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรเราอยู่อะไรทำมืดจังเลย
ไม่สบายค่ะ อ้าวเป็นอะไรเหรอจ๊ะขี้มูกไหลเจ็บคอด้วยค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็บอกว่า
แล้วก็
ฉันจะไม่อยู่แล้วนะ
มันไม่ดีเลย
เฮ้ย
แผ่นดินเอาเก้าอี้มานั่งแบบ
นะคะ ขาหัก
ฉันเบื่อ
ด้วยค่ะ ไปไม่ได้ค่ะ
ฉันอยากกินอาหารอร่อยอร่อย
อ้าว ฉันจะมาเยี่ยมนี่เหรอ
ฉันยังไม่ได้เตรียมอาหารมาสัก 10 ปี
เออใช่ค่ะ คุณแม่ นะ น้ามาหาค่ะเอ้ยน้องสาวแม่มาหาค่ะ
ลูกโป่งไปไหนอ่ะ แผ่นดิน ลูกโป่งบ้านโป่งไปไหน
เออ
เอาผมอยู่นู่น
เดี๋ยวเอามาสิ
จ้าคุณลูก
คุณแม่หนูอยากถ่ายวิดีโอการแสดงค่ะ
เห็นไหม คุณแม่ไม่สบาย
เรากระเป๋าแม่ในรถมาปะ
เออจ้าจ้า
หนูอยากให้แม่ไปด้วย อยากให้แม่ไปด้วย
จะไปก่อนนะแม่พี่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้าไม่อยากติดไข้อ่ะ
ไม่อยากตัว
จ้า
มาเร็ว
แล้วก็เป็นห่วงนะคะ
ป้าป้า
ตกก่อน
หนูไปเอา
คุณแม่
ลูกไก่
คุณแม่
โอ้หนูจะเอาไปโชว์การแสดง
จ้า รู้ละคุณแม่
ใช่ไหม
คุณแม่ต้องกินแครอทแทน
ไม่พี่
มันจะหัก
จะเล่น น้ำเล่นบ้าโป่งน้ำเล่นบ้าโป่ง
แครอท แม่กินแครอทเหรอไม่แม่สบาย
น้ำเล่นบ้าโป่ง
แต่แม่อายนี่นาหนูไม่มีใครรู้หรอก และลูกด้วยแต่หนูรู้แม่อายนี่ อ้าวจริงด้วย เฮ้ย คุณแม่ต้องกินแครอท ที่ไก่แครอทถือไว้แล้ว นี่คือแครอทสูตรพิเศษทำให้หายไวด้วยค่ะ โอ้ยแม่ไม่อยากกินน่ะ กินสิคะจะได้หายไวๆ ไม่อร่อยเลยอ่ะ โอ้ลูกทำไมต้องทำกับแม่อย่างนี้
ไม่พี่เล่นสองตัว
แม่ไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไม่พี่จะเล่นตัวนี้ตัวนี้ด้วย
แม่จะได้แข็งแรง
หาอะไรมาตั้งถ่าย
โอ้ก็แม่ไม่อยากจะทำงานนี่แม่ไปเยี่ยมคนป่วยเยอะอ่ะ
ไม่ เอามา ของผู้หญิง
ไม่เป็นไรน้องดูไปเอาอันใหม่ให้น้องเล่นด้วยสิ
แม่ก็ยังขาหักอยู่ด้วยอ่ะ
ยังไงบ้าบอ มาของ เฮ้ยยัง
อ๋อ นี่ค่ะอันหนึ่งใบ
เอา
แม่ไม่อยากไปทำงานนะ
เอาวาง
แม่อยากพักมั่ง
วางอย่างนี้
หาเพื่อนไม่เจอเลยนี่
ยังไม่ได้บทถ่ายเลย
นะ
ก็สวัสดีแล้วนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องจูนะคะหนูตาการแสดงให้ดูนะ เฮ้ยสงตาไม่เห็นตาเพื่อนเจอเลย เอ้ยไปกินข้าวดีกว่า
แม่หนูรักคุณแม่ที่สุดนะ แม่ก็รักลูกจ้ะ
อะไรกันเนี่ยไม่ไปอีกแล้วเนี่ยฉันต้องอยู่ตรง
โอ้
เอาเก้าอี้ไปนั่ง
นี้เนี่ยเฮ้ย จำชื่อฉันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยฉันเบื่อ ไป
คุณแม่รักลูก
หาคนอื่นดีกว่า
มากเลยนะ
เอ๊ะจริงๆได้ยินเสียงเพื่อนไปหาก่อน
ตัดทอดไปที่
อ้าว ฉันหามาไปทั่วแล้วนะ ฉันก็หามาไปทั่วเหมือนกัน
คุณแม่หายอีกแล้วเหรอ
แต่
คุณแม่ไป
ฉันเบื่อ
บอกว่า
มากเลย
ไปที่งานศพแต่เมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ย
กลับบ้านกันเถอะเพื่อนรัก โอเค
หนูหาคุณแม่เท่าไหร่ก็ไม่เจอ
จะตายตัวนี้
อ้าวลืมไปเลยลูกนะ จัดการศพกูดิเอง
ไป ดีกว่า
ลูกจ้าลูก
เอาแผ่นดินนั่ง
ลูกอยู่ที่ไหน
เฮ้ยง่วงนอนนะฉันนอนก่อนนะ โอเคจริงนี่
แม่จ๋า แม่คะ
แซมมี่
ไป ไหนมาเนี่ย
ตัง
แม่ไปจัดงานศพมาจ้ะ หนูรักแม่ที่สุดเลย
อ๋อโอเค พอดีฉันเห็นหน้าแกด้วยล่ะ
โอ้ยพี่เล่นทรายเหรอ
โอ้ย
พี่เล่นทราย
แม่พากลับบ้านนะ
ไปทะเลเหรอ ไปทะเล
ฉันตื่นแล้วล่ะเพื่อนรัก เพื่อนรัก
ป้า
ไม่นะเพื่อนเราโดนกัด โดนตัดแขนโดนโ
ว้ายคันเยอะเลย
แล้วสิลูก
ดนแม่โดนอะไรอ่ะอันนี้ตัวนี้มาโดนโจ
ซอมบี้กัดเหรอ
ไม่ใช่โดนที่มันแขน ตัดขาตัดแขนอ่ะ
อ๋อเหรอกลัวจัง
ช่วยฉันด้วยอ้าวอยู่นี่เองคิดว่าจะไปหาโจรสักอีกฉันหลงทางฉัน เห็นซอมบี้แล้วฉันต้องออกมาจากที่นี่ฉันหนีกันแล้วซอมบี้
ไปแล้วแม่
พูดแมงว่าดีใช้กระตุกตาพูดได้ ตุ๊กตาที่ถูกทิ้ง
เดี๋ยวเร็วลูก
น่าสงสารจังเลย อุ้ย จิกดีกว่า
ยี่หนูต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ยใช่
อุ้ยน่าสงสารจังเลย
โอ้
ไปดีกว่า
ยเหนื่อยแล้วพักก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ลูกแม่ต้องอุ้มลูกไปอีกแล้วเหรอก็มันเหนื่อยนี่ไง
ฉันเบื่อ
ออกกำลังมั่งสิลูก
เพื่อนเราไปไหนเนี่ย หรือว่าโดนจับ
ก็ได้
อ๋อ
แม่ก็ชอบออกกำลังกายนะแต่มันไม่ยอม
พอด
หายอ้วนสักทีมันก็ออกทุกวัน
ี ฉันดูดาวแต่ฉันไม่เห็นเพื่อนรักเลย
คุณแม่กิน
ไหน
เบอร์เกอร์เยอะไปมันก็เลยไม่นั่นมันเป็นหมูอ่ะ
ตุ๊กตาก็ถูกทิ้งไว้อีกแล้ว
แม่รู้จ้ะ โอ๊ย เอ้
ใครเอาตุ๊กตาไว้ตรงนี้เน
ยบี
หลับป๋านอน
โอ๊ยี่
ย
หลับ
โทษค่ะแม่ โอ้ยลูกทำไมถึงล้มล่ะ
ตลกจังเลย
ฉันต้องไม่รู้จีเจมาอยู่กับฉันทำไมมันตกมันวางไว้ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่ามีก้อนหินอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฉันต้องไม่รู้
เฮ้ยทุกเวลานี่ชอบเป็นอย่างนี้ตลอด
หรือว่าเอาไปทิ้งเอาไหม
ไปกันเถอะ
เฮ้ยฉันเบื่อจังเลยเนี่ย อ๋อฉันเบื่อแล้วเป็นไงฉันก็เบื่อเหมือนกัน โอ้เราไปกินข้าวกันไหมโอเค เอา ทำไมฉันไม่มีใครมารักฉันเนี่ย ฉันไม่มีใครมารักฉัน
โอ้ยปวดขาปวดแขนแล้วก็บอกแล้วไงว่าให้พักก่อนนี่นะ
และฉันถูกทิ้งไว้ตลอดทำไมเนี่ย
ลูก จบแล้วค่ะ
ใช่ป๊า
ตอนต่อไปนะคะ
ป๊า
เดี๋ยวอีกตอนต่อไปขอกดตรงนี้ก่อนมาเป็นวิดีโอค่ะ